สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo นะมาอยู่กับผมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมหลังเกมที่ Manchester United บุกไปเอาชนะทางด้าน Burnley ที่เทิร์ฟมัวร์ไปได้ หนึ่งศูนย์ อย่างฉิวเฉียดเลยนะครับท้ายเกมเกือบโดนด้วยนะวันนี้มาให้คะแนนดีกว่าให้คะแนนนักเตะของแมนยูนะสั้นๆ ดีกว่านะไม่ได้พูดหลังเกมมานานละอ่ามาเริ่มจากแผนการเล่นของแมนยูก่อนละกันนะครับผมคือในทีวีเนี่ยแผนก็บอกเล่นสี่แล้วนะสี่สามหนึ่งสอง สี่สี่สอง diamond นะแต่ว่าเล่นจริงๆมันก็เป็นอารมณ์ สี่สองสามหนึ่ง เหมือนเดิมแหละนะครับผมผู้รักษาประตูเป็นอังเดรโอนาน่านะกองหลังคู่เซนเตอร์เป็นลินเดเลิฟจับคู่กับทางจอห์นนี่แว่นผมประหลาดเหมือนกันนะเพราะว่ามาร์ติเนสเจ็บกับแม็กควายเจ็บเนาะตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นวารานลงแต่ว่าเลือกเป็นอีแวนก่อนนะครับผมแบ็กซ้ายเป็นเซอร์กิโอเลกิลอนนะครับทางขวาเป็นดิโอโกดาโลคู่กลางรับสกอตแม็กโทมิเน่จับคู่กับทางคาเซมิโร่ ตัวรุกสามตัววันนี้เปลี่ยนนิดนึงนะเป็นแรดฟอร์ดทางซ้ายแล้วก็ฮันนิบาลเมบรีตรงกลางแล้วก็ทางขวาเป็นบูโน่ฟ r นันเดสนะครับผมส่วนหน้าเป้าก็ยังเป็นรามุสฮอยลันเหมือนเดิมเทนฮากใช้เป็นเมบรีนะแบบนี้ตอนแรกนึกจะเป็นทางด้านเปริสตี้ครับแต่ว่าก็ใช้เป็นฮันนิบาลเมบรีอังเดรโอนาน่าผมผู้รักษาประตูที่เล่นบอลกับเท้าได้ดีนะแมตช์นี้ผมถือว่าสอบผ่านเลยนะถือว่าเล่นได้ดีนะก็ส่วนหนึ่งต้องบอกด้วยบรรดาแผงหลังตัวรับของแมนยูเนี่ยอาจจะทำได้ดีเพราะว่าตัวรุกของ Burnley วันนี้เนี่ยคือมีแต่ความเร็วจริงๆมันคือมันเป็นเป็นพวกสายพลิ้วแต่ว่าเรื่องจังหวะจากโคนจังหวะการจบสกอร์อาจจะไม่อันตรายมากนะอาจจะเลยก็เลยดูดีหน่อยนะครับโอนาน่ามีเซฟสำคัญลูกหนึ่งนะถ้าใครจำได้ช่วงต้นเกมใช่ไหมที่แบบโดนมงจ่อๆแล้วก็ปัดได้นะครับผมอันนี้ถือว่าเซฟสำคัญเลยถ้าโดนลูกนั้นไปนี่คือลำบากเลยนะฮะแล้วก็หลักๆเลยก็คือการออกบอลจากเท้าซึ่งทำได้ดีแบบนี้ถือว่านิ่งนะไม่ค่อยไม่ค่อยเสียบอลเลย จ่ายไม่พลาดเลยนะครับผมทำได้ดีมากคู่เซนเตอร์แล้วกันวิกเตอร์ลินเดเลิฟกับจอห์นนี่แวนผมพูดคู่เลยละกันโดยเฉพาะจอห์นนี่แวนที่ผมแปลกใจมากว่าวันนี้เล่นดีเหลือเกินเพราะว่าสไตล์ทั้งสองคนเนี่ยมันเป็น stopper ทั้งคู่อ่ะเอ้ยเป็น cover ทั้งคู่นะครับก็คือมันต้องแบ่งหน้าที่กันเป็นคน <laughs> คนหนึ่งต้องยอมทำหน้าที่เป็นเป็นคน stopper อ่ะซึ่งมันก็จะแบบแปลกๆหน่อยนึงแต่คือก็พอพอทูถ่ายไปได้เนาะอย่างที่บอกว่าความเก่าของอีแวนวันนี้ช่วยเยอะมากเลยนะแล้วก็การออกบอลจากข้างหลังเนี่ยการเปิดบอลของอีแวนผมแปลกใจมากว่าอีอีแวนน่ะก่อนที่จะย้ายออกจากแมนยูไปอ่ะตอนตอนเมื่อก่อนน่ะคือมันไม่ได้เป็นกองหลังที่ออกบอลจากเท้าได้ดีเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าไปไป up skill ตอนอยู่เลสเตอร์หรือเปล่านะแต่ว่าสองจังหวะเน้นๆเลยนะลูกแรกก็ลูกที่ assist ให้ทางบูโน่ bomb เต็มๆนะครับผมกดไปประตูชัยของเราแล้วก็ลูกสองก็คล้ายๆกันเป็นจังหวะเบิ้ลเข้าไปนะครับแล้วก็ บรูโน่ปาดเข้ามาให้ฮอยลุนยิงหลุดไปแต่ว่าเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับก็เน้นๆสองจังหวะที่ทำได้ดีนะเรื่องเกมรับเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยการการแบ่งหน้าที่กันระหว่างลินเดเลิฟกับอีแวนนะการเข้าสกัดการอ่านจังหวะถึงจะช้าแต่ว่าเรื่องการอ่านเกมวันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับผมคู่เซนเตอร์ของเราให้ผ่านนะทางซ้ายก่อนละกันเซอร์กิโอเรกูลอนนะแบ็คที่เรายืมตัวมาเล่นดีทุกแมตช์เรกูลอนเนี่ยคือแม่งวิ่งสู้ฟัดมากเลยเป็นเป็นแบ็คที่เป็นแบ็คบุกนะเรกูลอนแต่ว่า work rate มันสูงไงคือแม่งขึ้นสุดลงสุดอะน่าเสียดายที่อยู่ไม่จบเกมอาจจะเพราะด้วยอาการล้าด้วยนะเล่นมาหลายแมตช์แล้วนะครับเรกูลอนแต่ผมถือว่าโอเคเลยเติมเติมมันดีคือแบบไม่ได้วิ่งมั่วคือแบบมีการลงเบรกมั่งช้ามั่งเร็วมั่งนะผมถือว่าโอเคเลยเรกูลอนนะครับทางขวาดาโลวันนี้ไม่รู้ว่าเทนฮากกำชับมาหรือเปล่าว่าไม่ต้องขึ้นสูงมากนะ <laughs> ก็ก็เป็นเรื่องดีซึ่งเป็นจุดอ่อนของดาโลซึ่งเกมรับมันแย่อยู่แล้วเนาะวันนี้เนี่ยหลักๆคือเน้นครองบอลเป็นหลักละกันตอนนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เน้นแบบจะบุกอะไรขนาดนั้นนะแมนยูแบบนี้นะครับก็ดาโลเนี่ยแก้แก้ pressing ดีนะคือเป็นเป็นคนเป็นแบบนี้จ่ายจ่ายบอลแก้ press สวยๆหลายลูกนะการวิ่งการขยับเข้ามาเชื่อมเกมจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับผมทางด้านดาโลแล้วก็เกมรับก็ยังไม่มีข้อผิดพลาดอะไรที่มันน่าเกลียดนะครับมีแค่เสียใบเหลืองที่แม่งเสียวๆหน่อยนะเสียตั้งแต่ต้นเกมเลยทางดาโลคาเซมิโร่วันนี้เรียกว่าบทบาททางด้านเกมรับอาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ย Burnley เขาจะออกข้างมากกว่าจะโยนบอลทะลุมาทางด้านข้างมากกว่าเพราะฉะนั้นคาเซมิโร่เนี่ยมีจังหวะตัดบอลสวยๆไหมมีนะถ้าใครจำได้ที่มันที่ปั๊มสองจังหวะติดอะจังหวะสองจังหวะติดอะถูกนะอันนั้นอันนั้นทำได้ดีมากนะคาเซมิโร่แล้วก็เรื่องการจ่ายบอลเนี่ย คาเซมิโร่นี่คือแม่งสุดจริงอะแม่ง world class อะคือแบบ ถ้าใครจำได้นะจังหวะที่เหมือนจะเป็นจังหวะเอ่อโต้กลับของแมนยูที่ บอลอยู่ที่คาเซมิโร่อ่าจ่ายไปให้คนใกล้ๆแล้วก็เบิ้ลแปะกลับมาปุ๊บคาเซมิโร่ต้องเบิ้ลจังหวะเดียวแม่งทะลุไปนู่นเลยอะที่ไปถึงบูโน่มั้งที่มันทะแยงมุมไปเลยอะเออลูกนั้นผมชอบมากเลยนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่คาเซมิโร่เนี่ยทำได้ในหลายๆแมตช์นะครับผมชอบมากเลยเรื่องเรื่องการจ่ายบอลตุ้มเดียวมันอารมณ์เหมือนแบบพอลสโคอ่ะจ่ายบอลยาวๆแม่นๆน่ะคู่กองกลางสกอตแม็กโทมิเน่ครึ่งครึ่งแรกนี่คือแบบผมด่าแม่งเยอะมากนะครับผมไม่รู้ว่าแม่งจะโชว์พาวเป็นซีดานหรือเปล่าครับเล่นหน้าประตูเกือบตายครับผมท่าน <laughs> ถ้าแบบอีกฝั่งแม่งคือคมกว่านี้น่าจะเสียประตูไปแล้วนะน่าจะโดนด่ายับอะแม็กโท <coughs> แม็กโทมิเน่นะครึ่งหลังมาก็ดีนะเล่นเล่นเล่นง่ายขึ้นเล่นง่ายขึ้นอาจจะด้วยสกอร์ที่มันนำขึ้นด้วยนะก็อาจจะทำให้เล่นได้สบายมากขึ้นก็ดูดูจะไม่ค่อยกดดันมากขึ้นนะถือว่าก็ปรับขึ้นมาได้ดีในครึ่งหลังนะครึ่งแรกผมให้ไม่ผ่านแต่ครึ่งหลังผมให้ดีขึ้นนะครับผมสกอตแม็กโทมิเน่แรดฟอร์ดไม่ต้องพูดอะไรมากเลยแรดฟอร์ดแม่งเสมอต้นเสมอปลายนะครับผมแม่งไม่เคยจ่ายบอลอะไรเลยนะผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดว่ะคือแม่งลืมปุ่มกากบาทหรือเปล่าวะลืมสามเหลี่ยมลืม X ปะคือแม่งจะยิงอย่างเดียวเลย อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง โอ อ่ะ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง สี่เหลี่ยมอ่ะคือแม่งยิงอย่างเดียวอ่ะ <laughs> คือแบบสงสารตัววิ่งมันเลยฮอยลุนนี่แม่งแบบทำทางให้สวยๆหลายลูกแล้ว แต่ไม่ส่ง วันนี้ในแผงตัวรุกเนี่ยผมให้แรดฟอร์ดแย่สุดเลย คือแบบความสามารถเข้าใจว่าเร็วนะ ความสามารถมึงเยอะมาก แต่บางจังหวะนะมึงส่งส่งให้เพื่อนก็ได้ ขอร้องลาแมตช์หน้า ส่งให้เพื่อนเถอะ ขอร้องนะครับแรดฟอร์ด ฮานิบาลเมบรีนะครับผมดาวรุ่งของแมนยูที่ได้โอกาสลงเล่นสักทีในยุคนี้นะครับ ผิดคาดมากเลยที่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วเล่นได้ดีนะ เรื่องการวิ่งนี่คือแม่งวิ่งสู้ฟัดมากเป็นตัว press ที่คล้ายๆบูโน่เลยทำหน้าที่เหมือนบูโน่เลยครับ คอยวิ่งไล่ในแดนในแดนหน้านะ ผมขอชมเลยเรื่องเรื่องเรื่องพลังใจพลังกายนี่คือแบบวิ่งทั้งเกม แล้วก็เรื่องการเชื่อมเกมเนี่ยผมถือว่าเอาจริงนะ ความคิดเอ่อจินตนาการเขาดีนะ แบบเข้าใจว่าแบบความคิดการการจ่ายบอลคือเข้าใจเจตนาว่าแบบจ่ายบอลให้เพื่อน ไปตรงเนี้ยคือคิดถูกละ แต่ว่าจังหวะการจ่ายเนี่ยคือมันยังไม่ยังไม่เน้นอาจจะด้วยประสบการณ์เรื่องความ นิ่งความเฉียบคมในการเล่นเนี่ยมันอาจจะทำให้บางจังหวะมันอาจจะดูขาดขาดเกินเกินไป แต่ผมคิดว่าโดยรวมดีนะ เป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ผมคิดว่าถ้าได้เล่นต่อเนื่องน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะทางฮันนิบาลเมบรีบูโน่ ฟ r นันเดสครับผมกัปตันทีมแล้วก็เป็นคนยิงประตูชัยให้ทีมนะ วันนี้เล่นดีมากนะครับผมเล่นดีมากๆเลยบูโน่แทบจะไม่เสียบอลเลยแล้วก็เรื่องการเก็บเอาตัวรอดผมถือว่าทำได้ดีเลย แล้วก็ไอ้ลูกยิงแม่ง world class มากๆ ลูกนั้น บอลแม่งมายิงยากมากนะ ถ้าใครดู ยิงยากจัดๆอ่ะคือแบบบอลมันไม่ได้มาตรงๆอ่ะคือมันโยนมาด้วยหนึ่งโยนมาบอล บอลมาลอยมาสองคือบอลแม่งเอียงมาสามคือเราแม่งไม่ไม่ได้อยู่ในจังหวะที่มันจะยิงง่ายๆอ่ะแล้วคือแม่งยิงแบบเต็มข้อนะครับผม ก็ต้องให้เครดิตต้องเป็น man of match แหละนะครับบูโน่ ฟ ร์นันเดสคนสุดท้ายครับผมรามุสฮอยลุนนะครับผมกองหน้าตัวเก็บบอลของเรา วันนี้ผมถือว่าทำได้ดีนะทำหน้าที่เป็นตัวโฮอัพบอลเป็นตัวเก็บบอลแล้วค่อยแปะให้เพื่อนออกซ้ายออกขวา ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าปัญหาเนี่ยคล้ายๆกับทางฮันนิบาลเมบลี่ก็คือผมเข้าใจเข้าใจเจตนานะว่าแบบคือส่งให้คนเนี้ยถูกแล้วทำถูกแล้วแต่ว่าอยากจะให้เน้นนิดนึงนะอาจจะเป็นด้วยด้วยแบบเป็นดาวรุ่งอยู่ประสบการณ์การเล่นกับเพื่อน ความเฉียบคมอะไรมันยังมันอาจยังไม่มากนักก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันละกันแต่ถือว่ามีความแข็งแกร่งมีทักษะบางบอลแล้วก็แปะบอลให้เพื่อนทำได้ดีนะครับผมรามุสฮอยลุนถึงจะเกือบจะยิงได้นะ ลูกเปิดของดาโลที่ชาร์จ คือแม่งเปิดเปิดแรงจัดอะ <laughs> แต่ว่าก็แหละเข้าชาร์จพลาดไปนิดเดียวนะ เกือบจะได้ยิงละ ก็น่าเสียดายนะครับผม ส่วนสำรอง สองตัวราเฟลวารานกับโซเฟียนอัมราบัตได้ลงมานาทีสุดท้ายนะ <laughs> ก็เรียกว่าก็ทำได้ดีนะ มาช่วยเกมรับวารานลงมาเพราะเหมือนจะเปลี่ยนตัวกับทางเลกูรอนที่เจ็บอาการบาดเจ็บนะ แล้วก็อัมราบัตมาก็ลงมาเกือบจะเสียเหมือนกันนะ ไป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 สกัด ไปสกัดทำให้หวาดเสียวนิดนึง โดนโดนเปิดจากด้านข้างไปครับอัมราบัตแต่ก็นั่นแหละมันแค่จังหวะเดียวก็ยังวิเคราะห์อะไรไม่ได้มากแต่ถือว่าได้ลงสนามแล้วครับทางอัมราบัตนะนี่แหละก็เป็นวิเคราะห์นักเตะแมนยูหลังเกมแล้วกันชอบหรือเปล่ายินดีกับแฟนแมนยูด้วยแล้วกันนะครับผมไปลุ้นกัน <laughs> แมตช์ต่อแมตช์นะแมนยูช่วงนี้ลำบากหน่อยนะครับผมขอบคุณนะครับผม